ก็กราบสวัสดีทุกคนทุกท่านนะก็วันนี้เราพบกับช่อง FS Dark FST Channel นะครับก็วันนี้เรา อยู่กับเกม XSHOT นะครับ ก็วันนี้ XSHOT ก็มีการโหลดแพทใหม่มาเลยนะครับ ทั้งกิจกรรมโปรโมชั่นสะสมแล้วก็อะไรต่างๆมากมายครับ แล้วก็ เดี๋ยวเรามาดูอันดับแรกก็คือ โปรโมชั่นก่อนนะครับเติมเงินสะสมนะครับ นี่นะครับ เติม9 บาทก็จะได้มานี้นะครับ15 ครั้ง ได้เป็น สัตว์เลี้ยงนะครับ เดี๋ยว อีกสักครู่เดี๋ยวพาไปดูกันนะครับว่า ไอ้ย่างไหนไม่มีอะไรแล้วก็เติม199ก็ได้มา5 ครั้งนะครับ แล้วก็ได้กล่องพวกนี้นะครับแล้วก็เติม399ก็ได้มา10 ครั้งแล้วก็ได้กล่องนี้นะ เติม699ก็ได้ชุดมานะครับ90 วันแล้วก็ได้มาอีก1 ครั้งนะครับ หนังสือคัมภีร์นะครับ เติม999ก็ได้ที่ติดหลังนะครับไป แล้วก็ได้กล่อง โอเคแล้วก็ เติม 1,299 นะครับก็ได้ชุดถาวรนะครับ แล้วก็เติม 3,299 ก็ได้ปืนนะครับ ก็เป็นลูกซองนะครับปืนลูกซองโอเค แล้วก็ทีเด็ดก็คือเติม 4,299 ก็ได้สัตว์เลี้ยงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูที่ไอเทมมอลแล้วครับว่า ในข้างใน มีอะไรมาครับก็นี่ครับร้านค้านะครับก็ปืนเข้ามาใหม่นะครับ นี่นะครับ แล้วก็นี่เป็นปืนพกนะ นี่นะครับ นี่ก็ที่ติดหลังนะฮะ แล้วก็กล่องนี้ก็เปิดได้จะได้พวกสัตว์เลี้ยงนะครับกับ ของที่จะไปหลอมนะครับนี่ แล้วก็ชุด โอเค ก็เป็นที่ตู้โชว์นะครับนี่ อันนี้เติม 3,299 ได้ปืนลูกซองนะครับ นี่ครับ นี่ก็ปืนเข้ามาใหม่ครับ 8.5 ดาวนะฮะ Power Crystal Card Shot นะฮะ นี่สีรูนะฮะ เป็นระเบิดกด กับระเบิดนั่นแหละ นี่ก็รถนะฮะ นี่ก็ชุด โอเคและนี่ก็ปีกนะครับ เติม 999 และนี่คือ เรียงมาจาก ที่เราเติม 9 บาทนี่ครับเอาไว้ลอง มันต้องใช้ 20 ครั้งนะครับ จะได้สัตว์เลี้ยง แล้วนี่ก็เติม 4,000 นะครับ 4,299 ได้สัตว์เลี้ยงเหมือนกัน นี่นะครับ เหมือนกันครับ แต่ต่างแค่สีนะฮะ ใครที่ไม่อยากเสียไป 4,000 นะครับ ก็เอานี้ก็ได้นะครับ นี่นะครับ ใช้จ่าย 400,000 แค่เติมแค่ 2,000 เองนะครับ ก็ได้นี้มา คุณสมบัติก็เหมือนกันนะครับ เหมือนกัน อันนี้ก็ได้ติดหลังนะฮะ ผีตุ๊กตาโบ โอเค ก็มีแค่นี้นะฮะ ก็ไปที่เด็ดเลยนะครับ ก็ นี่ อันนี้นะครับ ที่ตัว สุ่มนะครับ นี่ เดี๋ยวเรามาสุ่มหนึ่งครั้งก่อน โอ้โห ได้นี่มาครับถาวร โอเค นี่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เราต้อง สะสมนี้ ให้ถึง 600 อันนะครับ นี่จะได้พวกทีปืนนะครับ M4 Power Shot นี่นะฮะ โอเค นี่นะฮะ เหมือนกันครับ แต่ความแตกต่างตรงที่ว่าความแรงคุณสมบัตินะฮะ อันนี้ก็ปีกถุงมือ นี่นะฮะ ตามนี้นะฮะ นี่ และต่อไปนี้ก็ นี่ก็เหมือนกันครับ นี่ครับสีช็อต500ก็ไอ้กล่องนี้คือได้ชุดนะครับ โอเคนะฮะ ก็ประมาณนี้นะ ก็ประมาณนี้นะครับ นี่ถาวร โอเค ก็ไม่มีอะไรเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะมาสุ่มอันนี้กันนะครับ สุ่มกันเล่นๆนะครับนี่ ลองดูว่าจะได้ไหม โอเค ก็ไม่มีอะไรละ เอ้ยเกือบลืมเนี่ยว่าวันนี้ เขาโหลดด่านใหม่มานะเป็นด่านมัมมี่นะ นี่นะครับเป็นด่านมัมมี่โหมดฮีโร่นะครับนี่ ก็นี่ครับมาใหม่นะ เป็นด่านมัมมี่โอเคฮะ เดี๋ยว ก็ไม่มีแล้วเนาะ ก็มารีวิวคร่าวๆนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเป็นคลิปอะไรเดี๋ยว ติดตามชมกันนะครับก็ฝากกดไลค์กด subscribe ก็กดแชร์ด้วยนะครับก็ ไม่มีอะไรก็ขอตัวแล้วสวัสดีครับ